เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้ต้องควักกระเป๋าจ่ายตลอด โดยมากแล้วก็จะเป็นการผ่อนชำระแบบเป็นงวดงวด เรื่องของการงาน ช่วงนี้คุณจะมีอุปสรรคเข้ามาไม่ใช่น้อย ปัญหามากมายรอให้คุณแก้ไข แต่ด้วยความสามารถของตัวคุณแล้วก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่ได้รักกันหวานชื่นเหมือนช่วงแรกๆที่คบกัน แต่ความสัมพันธ์ก็มั่นคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิม ส่วนคนโสด มีโอกาสได้ลองเปิดใจ คุยกับใครบางคน แต่สถานะก็ยังไม่ชัดเจน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีแววว่าจะหมดเงินไปกับที่อยู่อาศัย หรือยานพาหนะ เรื่องของการงาน ไม่ว่าคุณจะต้องเดินทางไกล หรือติดต่องานกับคนที่อยู่ไกลแสนไกล ก็จะประสบความสำเร็จ และจะไม่มีปัญหาใดๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักจะมั่นคงมากกว่าแต่ก่อน ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรักกับคนที่อยู่แดนไกล สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณก็จะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา แต่อย่าประมาทไป ทางที่ดีควรสำรองเงินไว้จะดีที่สุด เรื่องของการงาน ช่วงนี้คนที่เกิดวันอังคาร มีภาระการงานค่อนข้างมาก มีการบ้านให้คุณต้องคิดเยอะ จนบางทีก็ต้องทำงานล่วงเวลาบ้างในบางครั้ง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนกันมากกว่า คอยดูแล เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสด กำลังจะมีข่าวดี มีคนมีโปรไฟล์ดีกระเป๋าหนักเข้ามารักมาชอบ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องรายจ่ายให้มาก เพราะจะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายแบบคาดไม่ถึง เรื่องของการงาน การงานของคุณก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว บางทีก็อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้างในตอนนี้ อยากจะทำอะไร อุปสรรคปัญหาอาจจะหนักสักหน่อย แต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เรื่องของความขัดแย้งก็จะมีบ้าง แต่เล็กน้อยเท่านั้น แต่จริงๆแล้วในใจก็ยังรักกันดีอยู่ ส่วนคนโสด การงานจะเป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณได้เจอกับรักแท้ในครั้งนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ถ้าไม่วางแผนการเงินดีๆ กระเป๋าของคุณอาจจะฉีกขาดได้ เรื่องของการงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานมากพอสมควร ซึ่งต้องอาศัยและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รัก แม้ว่าบางทีจะเบื่อกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังรักกันดีอยู่ ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ช่วงนี้คุณจะสามารถหาเงินได้มาก แต่พอเงินเข้ากระเป๋าแล้ว ก็มีรายจ่ายรออยู่เช่นเดียวกัน เรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จ ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อาจจะมีเฮก็ว่าได้ เพราะกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป และยังไม่มีดวงสมหวังในเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ความขยันหมั่นเพียรในช่วงนี้ก็จะทำให้คุณมีฐานะที่ดีขึ้นได้ เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหนื่อยกับการแข่งขัน หรือการแก้ไขปัญหาหลายๆอย่าง แต่โดยภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีแนวโน้มว่าคุณและคนรักจะครองรักกันไปอีกนานแสนนาน ส่วนคนโสด แม้ว่าจะมีคนเข้ามาคุย แต่สถานะจริงๆของคุณก็คือโสด ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ